เสียงผู้ใดวะ
เสียงคน
เอา
ไปหยัง
<laughs>
นี่บอกคนก็เอินคนตีนี่
เออ
คนล่ะค่ะคน
พากันออกมายัง
เอาคิ้วฉันฉันแล้ว
คิ้วจังไหนฉันยังมองบ่จบ
เอาเรามาจบอยู่ติ
มันก็มีตอนแล้วเนาะลูกฉันนั่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะเคยเห็นบ่
โอ้ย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 เศร้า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  ขันมักแต่เถ่าปะนี่เขาเศร้าร้องแล้ว
ในบักแต่เมลอน
ในบักแต่
ยาย ยายรุ่นเจ้าเขาหนีไปลองสารพันอยู่เฮียนพุ่นอ่ะ
ในบักแต่สองพันยี่สิบ
ฮะ
เมื่อก่อนในบักแต่เมื่อก่อนมันจะเป็นเอแปดเอแปด
เอแปะ
เออติดติดติดเอแปดแต่ว่าปีนี้
เป็นจังไหน
โอ้ มาโอโปเอแปด
เดี๋ยวอย่าอย่าเป่าอย่าเป่า เดี๋ยวคุณนายถอดแว่นสักข้าวก่อน
โอ้ย มาพูดไอ้แต่อีปอบ
บ่คอเห็นปานใด
ไปสำรวจในบักแต่ฉันเนี่ยลูกฉันไม่ได้พูดสวยๆได้หล่อน
ได้ ได้ได้บักแต่ นี่บ่
มันได้เมียมันเด้อ
โอป้า เชียว
เออ
นี่บอกเขาบอกว่าเกรุก
ลูกหยัง
รุกไปปิดไฟ
<laughs> อ้วนเลย
หนีเนี่ย อย่ามาหากัดลูกฉัน
ในบักแต่อีหยังคือพักกันหนาเนี่ยเบิดแทนเนี่ย
เอาหนาเนี่ยต้องอีหามึง
เอา
ไปยัง
หมอกระเป๋า
<laughs> แต่ว่า ยาย หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ห้าอีนี่ผู้ดีเบิดทุกคน
เออ
งามแล้วเนาะมันได้เมีย
เออแถวหนานี่แต่ว่าอีหกคือหัวโลกแถว
เออ
เอา
ไอ้บ่แม่นหัวโลกธรรมดาเด้
เป็นอย่างอ้วน
ตามันบอดพร้อม
เอาไปยังลงไปไหนคนพิการมาเตียนอยู่เตีย
ไอ้ไม่งี้นกให้โอกาสคนตัว
อย่ามาว่าลูกฉัน
ใส่
ลีลาเด็ดทุกคนอะที่เห็นและติดอยู่กับนายประจงเข้าใจแต่แต่
ใส่ เฮ้ย
โอ้ยเศร้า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 
เครื่องหงอน
เศร้ากางขาออกเด้อ
กลางเลยลูกมั่นใจค่ะมั่นใจลูก
โอ้ยเออมั่นใจสิ
แม่สั่งให้หนูมั่นใจให้อ้าไปเลยอีกอดอีกอดอ้าออกกอด
โอ้ยโอ้ เกี่ยวเอ้ยเกี่ยว
ไม่อยากอ้วน
แต่ละอีกลางขาออกมา
ทำไมเหรอ
ขาหนีบแหล่เป็ดเป็ดอยู่
โอ้ย
กูบอกให้สูท่าขี้มล่องเพื่อนกูแจกให้ผู้ละอันคือบ่เฮ็ด
ยาย
โอ้ย
ตายแล้ว
อีหาอีหาสแตมนี่ว่ากากลางเนี่ย
เป็นยัง
ซี่มามันเหมือนดิ
มึงอย่าเบา
เป็นหยัง
มึงเบิ่งอีคู่สอนเต้นก่อน
เป็นหยัง เอาอีบาสดีวะ
ดะ เออเออ
เออเป็นหยัง
อุ้ยตะดากแตกรายงานเป็นพระสมเด็จ
หนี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 จะมาหา จะมาหาการลูกกู
หนีหยัง คิ้วจะข่อยนี้ทำไม
เอา
หนีทำไมหนีทำไมหนีทำไม
เอาเป็นอย่าง เออเอาเลย หนีหนี
เอาอีนี่เมีย
คิ้วบุคอยออกละหนี ไปทำไมพาลูกพาเต้าหนีมาทุกคนหนี
เออ
ธุระป้าปังเสียไปล้มไปละ
บ่หนี บ่หนีบ่หนี
นี่แม่จิกเล่าแม่คิ้ว เห็นแล้วไหม เออ
หนีหนีแม่โหหนีแม่โห
เออเห็นแล้วเออ
กูสิล่องอีก
เออ
หนีแม่หนีแม่หนีแม่
อยู่ กูสิล่องอีกอยู่
หนี หนีหนี
เอามา
หนี
อันซีนกูแท้สู้มาดิ
เฮ้ยอ้างแต่ว่าเป็นแม่นางเอกกูศูนย์
แม่ผู้ใด
แม่อีแป้ง
นี่แหละนี่แหละอีนี่แหละบ้าใจเงินกูยักเสีย <laughs> กูโทษถามเนี่ยไหนบอกว่าตังยังไม่เข้านะยาย
บ่
<laughs> กูมาศูนย์คักแท้
มึงอย่าเมา
เป็นหยัง
ซุปคอตุ่มพันเด็กจักบาทอยู่
<laughs> บ่ได้โกรธเอาใหญ่เอ้ยซอยอีเมียแล้ว
เออกะสิโอ๊ตเอาอยู่
รักแม่มึงเข้าใจบ่
รักแม่ละแม่บ่รักกูจักเทีย
<laughs> เราหลักเข้าอยู่ดอก เอาเหมือนอำเภอ เมืองมีสำนีติสู
อุดรเขาเที่ยวเด็ก
เหลือจังไหนถามแน่ทอน
อุดรท่าที่เขาเที่ยวเด็กมึงเสียกูเป็นหยัง
เฟียดหากูมาสัญญาเอ้ย
ว่ายังไง
วันไหนเสียงอีสานจะมาเล่นอำเภอเมือง
เออ
บัดกูมาเลยเรามีสำนีเดียว กูมาศูนย์คักแท้
แทงถามคัก
ทำยัง
ทักหากูเลยนะ
ว่า
แจ้งไหมแจ้งไหมว่าสันวะ
เออ
บัจใจจะได้กูเปิดไฟเลนพูดนะ
ไฟหลายจนกูเอายี่หามึง
ป้าดใหญ่
อะไรเหรอ
มะขาวดีแถมมือเดียว
เอ้ยข่าวดีแหละกูโผแป้งยี่หามึง
ดีใจเนาะ
อ่ะ
มามาพอพี่น้องเมืองอุดรอีก
ดีใจยัง
เล่นบ้านเจ้าของรอบที่แปดที่แปด
เออรอสิบแปดสิบแปดไม่งี้นกบอกกูเปลี่ยนตลก กูคิดเท่าไรอยู่กูเลยบอกเปลี่ยนซะแล้ว
อืม
ใหญ่เอ้ยใหญ่
ฮะ
ว่ากูเห็นไหนเนี่ยกูบอกคุณ
ฟ้าวมือเนี่ย
ฮะ
ฟ้าว
อีฟ้าไปใส่
เก็บของ
จังไหนกับลำสอดแจงอยู่แล้วล่ะมึงเสียกูโลด ใหญ่เอ้ยใหญ่
บ้างไหนวัน
กูเห็น เอียหนึ่งขายของไรสด
อีไหน
มันขายดี ดี
อีไหนเดี๋ยวเนี่ย
เอาพิมพ์รีพลาย
โอพิมพ์ริพาย
ไม่เคยเห็นเตี่ยไม่เคยเห็นเพลงมันตี
เพียงหยัง
อย่านะคะอย่านะคะนั่น
อยากแล้วกูบอก
อย่าด่าฉันนะคะอีดอกทอง
กูบอกได้เบิ้งอันพิมพ์ริพายจากเทีย
เป็นหยัง
กูเบิ้งแต่ไม่ไงอันนึงเล่น
ไม่หยัง
ไม่ไงไรสดดีๆนะแม่
ผู้ไหน
ไม่ไงนกนะแม่
ฮะ
ไม่ไงนก
โอ้กูไม่อยากเลยเบิ้งเล่าดอก
เป็นหยัง
กูสร้างเล่าขอตะดาว
<laughs> อันมือนี้ไล่สดสามเทียกับบ่คำกันยังวะ
เออยังว่า
เอ้ยเอ้ย
ไม่หยัง
นุ่มมึงขึ้นย่อยเนี่ย
น้องกูเริ่มหัวแล้วมันนี้
โอ๊ย
เรียนเทียที่สี่ที่หาก็ยังคือเก่า
เออ
เออกับเปลี่ยนอยู่ดอก
เออ
เออผู้ใดบ่มามือนี้ก็เสียใจเด้อค่ะ
เป็นยังจังเสียใจ
หา
เป็นยังจังเสียใจ
เอาเสียใจแล้วอีน้อยโควิดมาอีหามึง
โอ้โห
ก็ไม่ได้เรียนเท่านั้นตัว หรือว่าจะเป็นงานสุดท้าย
ไม่รู้อย่าพูดเลยเสียว
ใหญ่วะใหญ่มึงเห็นปะเนี่ยมึงเห็นปะ
เอาดิอีหยังนี่นะ
โทรศัพท์ตัวอีควาย
เอาไอโฟนสิบสองตัวเนี่ย
อยู่ใส่
นี่เด้
มันเป็นไอโฟนสิบสอง
อีหยังสนะ
หัวเว่ย
อีหยังกว่า
หัวเว่ย
โอ๊ยบอกชัดๆดู
หัวเว่ย
โอ๊ย สัมพ่อมันมีแอปศัตรูเนาะโอ้โอ้ไม่แม่เพศศัตรู
เอ
โอ๊ยเนาะ
อมึงเห็นปะเนี่ยของกินแดงได้แยกกูซื้อมา
กูวิน โอ้ซุ่มสองซิมน่ะนะ
เออกูปิดหน้ากากไปสามสี่หน้าผุดตัว
อ๋ออ๋อ เขาเอิ่นฟิล์ม
ฮะ
ฟิล์มกระจก
บ่แม่กูปิดหน้าไหม กูไปซื้อมา
อ๋อ
เออเข้าเฟซบุ๊กจากข้าวก่อนเด้อใหญ่เด้อ
เออเอา
ไอ้จับไปจักบาทเนี่ยลูก
จ้าแม
โอ้ยกูเห็นหน้ามึงไงเดี๋ยวกอบว่าคุณเนาะ
่ <laughs> เออเขาก็เปลี่ยนไปตามฤดูกาลนั่นละ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆอืมผู้ใดตีตลกสิเป็นโตปั้นมือเนี่ย
อืม <laughs>
อย่าฝ่าเด้อเข่าก่อน
โอ๊ย
เข่าไป
โอ๊ยมิดอิมซิมอยู่
ฮะ
มิด
ไป
นั่น
นั่น
ตาใส่ได้อีหลีอ่ะ
เข่าแล้วเข่าแล้วก็เอากระริงมาใหญ่เอ้ยเดี๋ยวเร็วฟาว
กระดิ่ง
เออ
เออเอามาคือเก้านั่นล่ะ
กระริงเขาขายของเร็ว
จ้าจ้า
เอาเร็วๆเธอถอน
แล้วเข้าใจ
เซ่อซ่าเลยถอน อีหยัง กระลิงอยู่ใส่เพราะเขาเอิ้นกระมุง
<laughs> กูไปยืมวัดหลวงพ่อชำเนียงมา
หา
พูดกูไปยืมวัดในเมืองมาพูดนะ
โอ้ไปยืมวัดแครอทมา
<laughs> วัดเชียร์หลอดพะนะ ลองเบิงเอา
มึงเห็นบ่ผุนล่ะนักดนตรีเขาได้ตีบนั่น ตลกอาปากเซเวอยู่อีหามึง เออเฝ้าให้เขาอีกน้อยก็นั่งให้เสียใจคือยังอีตองละโพดว่าสัน
ไก่ไก่ โอ
โอ้
ยอีต้องอีห้าฟาดตับมึงเอ้ย
ย โอ้แสดงว่าเป็นตีบจากอีตอง
พละเศร้าบาท
โอ้พุละเศร้าบาท
บัตรเมื่อกีตาร์ไหนแบงสีแดง
มึงเห็นบ่อีหามึง
มูเฮาบ่มเอาเด้อวัน
มึงเห็นบ่หน้าเฟซบุ๊กมันน่ะนะเขาโพดท่วงหนีมันอยู่น่ะนะ
เป็นหยัง <laughs> โอ้โถ
เป็นยัง
กูสักอ่อน
เอาเอาเอาเปิดเพลงสักก้อนเพื่อนสาว เปิดเพลงเลยเร็วๆ
เออได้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 
เอาเอาเปิด
โอ้ยมวนจนไห้
มาหนาเลย
เป็นหยัง
มาหนามารับสมัครงานเลย
ทำไม
อ้าว
เป็นหยัง
อ้าว อีผีหย่ำเหยามึงไอ้
ไม่หยัง
มันจะว่าเปิดเท่านี้กระแสงห้าที่แตกตี
กูก็เปิดไปอะไรโควิดมารอบนี้ล่ะ
ยาสิว่าไว้อะไรโควิดถอนไอ้ถอน
เป็นยัง
ผู้ติดหนีหลายหลายใหญ่ ใหญ่ไอ้ใหญ่เปิดสติงในการขายของ
โอ้ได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 ้
มาเปิดหาจะแตกแต่ตอนนี้กันแสงอะไรมันขายไปได้
เออเอา
เอาเปิด
เอาเต้นมาเนี่ย โอ้
แม่มึง
ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าง
เดี๋ยวอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวปิดเพลงก่อน เดี๋ยว
ป้า จะว่าไปข้างเหล็กนะ
หา
ข้างเหล็กดิ
ข้างจะสายไฟ เอา เอาเพลงมา
โอ้
น้มกูหัว อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะ ดิฉันไม้พายค่ะ
ดิฉันก็ผีพายคนเดิมค่ะ
เออ เอาสินค้าชิ้นแรกเลยคิ้วเร็วๆ เครื่องดื่มคอมมานโด
เครื่องดื่มคอมมานโด เริ่มต้นที่ทำทำไม่สุดไม่หยุดทำค่ะ
ว้า อีห่ามึงอย่าเป็นจำว่าได้
มันหยุดโดน
เออเอาต่อไปเลยเคี้ยวเร็วๆ เร็วๆเคี้ยวเร็วๆ อุ้ยน้ำปลาร้ามันยังหน่อยเขามาบุ่มแช่ เอาผลิตภัณฑ์จากน้องน้อยอุไรพร
น้ำปลาร้าตาคุณแม่น้องน้อยอุไรพรใส่หน่อยแซ่บหลาย
ไส้หลาย
เข้มคือเก่าค่ะ
อย่าไปหาไส้หลายหามึงสิทธิ์หน่อยๆกับพ่อ
เออเออ
เอาสินค้าต่อไปเร็วๆ นี่คือ
อะไรคะ
เครื่องทำน้ำอุ่นเหมือนเดิมนั่นแหละ
เออเออ
<laughs> มีใคร F ไหมคะ F ไหม เอามันมองอุดรบ้าง F จากบาทตี
มิจิลี
F ไหมคะ F ไหม ไม่มีใคร F เลยมิสซีรีเลยเอ้า
เออ
ทิ้งค่ะ เอาสินค้าต่อไปเลยคิว นี่คือ
อะไรคะ
ฝาหม้ออีโง่
เอาเอาไว้ใช้ทำอะไรคะน่ะ
เอาไปใช้ปิดหม้อสิ
เออเอา
F ไหมคะ F ไหม ไม่ F ก็ทิ้งเหมือนเดิมค่ะ เบื่อจังเลยเล่นทุกวันเลย <laughs> เอาสินค้าต่อไปเลยคิว นี่คือ
อะไรคะ
เครื่องอบไอน้ำ
เครื่องอบไอน้ำยี่ห้ออะไรคะ
หัว
เอียงกว่า
หั
อียังก่อนเดี๋ยวเนี่ย
หวด
โอ้ยหวดกับบอกว่าหวดเนาะ
เฮ้
เขาใช้ยังไงเนี่ย
เอานี่คือเครื่องอบน้ำนำมาจากฝรั่งเศสนะคะ เราจะสาธิตให้ทุกท่านดูนะคะมานี่ค่ะ
เอิ้นไผ่
อยู่สองคนนี้จะเรียกใครล่ะ
ฉันเหรอ
เออ มาค่ะ
สาธิตเหรอ
เออ นั่งลง
โอ้ย
เอาสุบหัวนะคะ กับไฟไปใส่สู เอาลูกสาวกับไฟให้แม่หน่อยเร็ว โอ้ คุณพี่เตรียมมาอย่างนี้เหรอคะอุ้ยตายแล้ว ให้เครื่องทำงานก่อนนะคะคุณพี่คะเราถึงจะได้อบไอ้น้ำที่ดีนะคะ เอาเร็วๆค่ะ เออเอาเครื่องเราทำงานแล้วนะคะ
เอา เอาคือเป็นฮอน
ไม่ยัง
คือฮอน
เอามาทำงานค่ะ
ว้ายฮอนแห้งแล้วเนี่ย
ฮะ
ว้ายว้าย ดักแม่ ว้ายเอาบ้านเขา
โอ้ยอีหามเลย
ว้ายว้าย อีปอบเครื่องทั้งอัน ออกเอาไว้หน้าแม่มึงติเนี่ย
ไม่ยัง
เอาไฟมาจูดกู
เอาอบไอ้น้ำ
แม่กูเป็นเผาหนูปะเนี่ย
<laughs>
อุ้ย เฮ็ดประตูทีมตัวแดดเนาะ
ไม่ยัง เอาเครื่องอบไอ้น้ำไงคะ
ใช่ไหมเอาไปทำอย่างมาสอดปัดเนี่ย
ฮะ
หนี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 
เอานี่ยังหมดหมดของขายแล้วเหรอ
ใช่ไหมขายยังเบิดพอแห้งแล้ว
ฮะ
ล่มเหลวล่มเหลว
ล่มเหลว
เออ
ล่มเหลวเหรออีปอบมึง
เป็นยัง
เอาเรียนเทียที่หาแล้วเนาะ
เล่นดูหลายกูก็อยากอายเล่นเว้ย
<laughs> ซุปเปอร์เบิงกับบ่อยากอายเบิงแถว
<laughs>
จังไหนก่อ เออ
เออ
มาไม่คิว
ไปยัง
ฮะ
เก็บของก่อน
เออเก็บของกลับมาเร็วๆมาทำแม่
เอาไปแล้วเนี่ย
เออ
เก็บทำไมมหนึ่งกันนะ
เอาสดๆนะคะ
ขอบพระคุณทุกๆแรงเชียร์แรงใจจากแฟนๆทุกๆสถานที่แฟนๆทุกๆชมรมก็แฟนๆครับ กว่า